ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
รถมือสองคันสุดท้าย ในซอยลึกแถวชานเมืองที่ไม่มีใครสนใจมีเต็นท์รถมือสองเล็กๆที่เหมือนถูกลืมชื่อว่า สมปองยนต์มือสอง เจ้าของเป็นชายชราคนหนึ่งชื่อลุงปองแกเงียบขรึมพูดน้อยและมีรอยยิ้มที่ไม่เคยดูจริงใจ วันหนึ่งเต้เด็กหนุ่มที่เพิ่งได้งานใหม่เดินเข้ามาที่เต็นท์รถแห่งนี้ด้วยความหวังว่าจะหารถราคาถูกเพื่อใช้เดินทาง หารถดีๆในราคาถูกใช่ไหมลุงปองถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบก่อนจะชี้ไปที่รถซีดานสีดำคันหนึ่งที่จอดอยู่มุมในสุด คันนั้นดูเหมือนรถใหม่ทั้งที่ราคามันถูกจนน่าสงสัย คนก่อนใช้แค่ไม่กี่เดือนแล้วก็ไม่มาเอาอีกเลยลุงปองพูดพลางยิ้มมุมปากจะเอาไหมล่ะราคาพิเศษสำหรับเธอ แม้จะรู้สึกแปลกๆแต่ราคาถูกเกินต้านเต้จึงตัดสินใจซื้อรถคันนั้นไปโดยไม่รู้ว่า เขาเพิ่งเซ็นสัญญากับบางสิ่งที่ไม่ใช่คน คืนแรกหลังจากได้รถเต้ขับมันกลับบ้านทุกอย่างดูเรียบร้อยจนกระทั่งไฟหน้ารถเริ่มกระพริบเองทั้งที่เขาไม่ได้เปิดสวิตช์ กระจกหลังสะท้อนเงามืดเหมือนมีคนนั่งอยู่เบาะหลังแต่พอหันกลับไปดูมันก็ไม่มีอะไร คงแค่เหนื่อยเกินไปเต้พยายามปลอบตัวเอง แต่เมื่อจอดรถในโรงจอดบ้านและกำลังจะลงจากรถวิทยุที่ไม่ได้เปิดก็ดังขึ้นเองด้วยเสียงแหบแห้ง กลับมา เต้รีบปิดวิทยุทันทีแต่ก่อนที่เขาจะก้าวเท้าออกจากรถเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากฝากระโปรงหลัง ตึกตึกตึก หลังจากคืนแรกที่แปลกประหลาดเต้เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้และพบข่าวเก่าเมื่อ2 ปีก่อน อุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นกับรถรุ่นเดียวกันสีเดียวกัน เจ้าของคนก่อนขับรถชนต้นไม้จนรถพลิกคว่ำศพถูกอัดแน่นอยู่ในรถนานหลายวันก่อนจะมีคนพบ สิ่งที่แปลกที่สุดคือข่าวระบุว่ารถคันนี้ถูกเผาทำลายหลังจากเหตุการณ์นั้น แต่ถ้ามันถูกเผาไปแล้วรถคันที่ฉันขับอยู่คืออะไร คืนถัดมาเต้ฝันร้ายทุกคืนฝันถึงชายคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยบาดแผลใบหน้าบิดเบี้ยวจากความเจ็บปวด ทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาเขาจะพบรอยนิ้วมือบนกระจกรถจากด้านในทั้งที่เขาไม่ได้เข้าไปในรถเลย เพื่อนของเต้เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาดูอิดโรยพูดน้อยและบ่นถึง คนที่นั่งอยู่ข้างหลังแม้ว่ารถจะไม่มีใครนั่ง ในคืนหนึ่งขณะขับรถกลับจากที่ทำงานเขาเห็นเงาในกระจกมองหลังชายคนนั้น ร่างซีดขาวที่เต็มไปด้วยบาดแผลและรอยยิ้มเย็นเยียบ ทันใดนั้นรถก็เร่งความเร็วเอง โดยที่เขาไม่ได้เหยียบคันเร่ง ปล่อยฉันออกไปเสียงกระซิบดังขึ้นจากที่นั่งด้านหลัง เต้ตัดสินใจกลับไปหาลุงปองแต่เต็นท์รถกลับถูกปิดตายราวกับไม่เคยมีอยู่มาก่อน ในขณะเดียวกันรถก็เริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกขึ้นทุกวัน ประตูล็อกเอง เครื่องยนต์ติดเองตอนกลางคืน และเสียงกระซิบก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ขอแค่พาฉันกลับไปที่เดิม เสียงนั้นนำเต้ไปยังที่เกิดเหตุอุบัติเหตุเดิม ต้นไม้ใหญ่ที่ยังมีรอยไหม้เก่าๆ เมื่อเขาจอดรถและลงไปดูไฟหน้ารถก็ติดเองและส่องไปยังบางสิ่งที่ฝังอยู่ใต้ดิน มือซีดขาวที่พยายามโผล่ออกมา เต้ตัดสินใจขุดดินบริเวณนั้น และพบเศษซากรถเก่าพร้อมกับกระดูกที่เหลือเพียงบางส่วน ทันทีที่เศษซากถูกนำขึ้นมารถของเต้ก็ดับสนิท และเงาในกระจกหลังหายไป เขาคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน รถคันนั้นจอดอยู่หน้าบ้านรอเขาอยู่แล้ว วิทยุดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณแต่สัญญายังไม่จบ ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว เต้คิดว่าทุกอย่างจบแล้ว หลังจากเขาขุดซากศพขึ้นมาและทำพิธีส่งวิญญาณที่ต้นไม้ใหญ่ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน รถคันนั้นกลับจอดรอเขาอยู่หน้าบ้าน กระจกหน้ารถเต็มไปด้วยรอยฝ่ามือจากด้านในวิทยุเปิดเองอย่างช้าๆ พร้อมเสียงกระซิบที่ฟังดูเย็นเยียบ สัญญายังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้น หลังจากคืนนั้นทุกวันของเต้กลายเป็นฝันร้ายเงาดำที่เขาเห็นในกระจกหลังเริ่มตามเขาออกมานอกตัวรถ ทุกครั้งที่เขามองไปที่หน้าต่างบ้านในเวลากลางคืน เขาจะเห็นเงาสะท้อนของชายคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจก เสียงตึกตึกตึกดังก้องในบ้านเหมือนมีบางอย่างเดินอยู่บนหลังคา ไฟในบ้านกระพริบเองในเวลาเดิมทุกคืน ตี 3.33 เต้เริ่มมีเครื่องหมายแปลกๆปรากฏบนร่างกายรอยแผลเป็นรูปพวงมาลัยรถปรากฏบนแขนขวาของเขามันลึกลงเรื่อยๆราวกับมีบางอย่างพยายามจับมือเขาไว้แน่น เพื่อนของเขาเริ่มหายตัวไปทีละคนหลังจากที่นั่งรถของเขา แป้งเพื่อนสนิทที่ขึ้นรถกับเต้เมื่อ2 วันก่อนหายไปในคืนนั้น และโทรศัพท์ของเธอก็ถูกพบอยู่บนเบาะหลังรถโดยที่หน้าจอเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือเปื้อนเลือด เต้พยายามเผารถเพื่อจบทุกอย่างแต่ไฟกลับดับลงเองทุกครั้งและเสียงแหบแห้งก็ดังขึ้นจากภายในรถ หนีไม่ได้ นายคือคนขับคนต่อไป หลังจากคืนนั้นทุกครั้งที่เต้พยายามขับรถคันอื่น รถมือสองคันนั้นจะปรากฏอยู่ในกระจกมองหลังเสมอราวกับกำลังไล่ล่าเขาอยู่ แม้แต่เมื่อเขาทิ้งรถไว้ไกลแค่ไหนมันก็จะกลับมาจอดหน้าบ้าน โดยไม่มีรอยล้อหรือเสียงเครื่องยนต์ ในฝันเต้เห็นชายคนนั้นพูดกับเขา ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว พาฉันไปส่งสักที่หนึ่ง เต้ตัดสินใจลองทำตามเขาขึ้นรถและขับออกไปในคืนที่ฝนตกหนักเสียงวิทยุในรถแทรกแซงด้วยเสียงกระซิบ ขวาซ้ายตรงไป เส้นทางที่ชายคนนั้นพาเขาไปเต็มไปด้วยความมืดและหมอกรถพาเขาไปยังสะพานร้าง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานหลายปี เมื่อถึงกลางสะพานวิทยุก็เงียบลง และเสียงสุดท้ายก็ดังขึ้นในความเงียบสงัด ถึงเวลาแล้วขับไปต่อสิ เช้าวันต่อมารถสีดำคันนั้นถูกพบจอดนิ่งอยู่กลางสะพานไม่มีใครอยู่ในรถประตูล็อกจากด้านในและกระจกหน้าต่างเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือขูดขีด บนเบาะคนขับมีเพียงรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งชายคนนั้นกับรถคันเดิมและรอยยิ้มที่ดูเจ็บปวด เต้หายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย แต่หลังจากนั้นไม่นานเต็นท์รถเล็กๆแห่งหนึ่งก็เปิดใหม่ในซอยที่ไม่มีใครสนใจ ชื่อของมันคือสมปองยนต์มือสอง และในมุมที่มืดที่สุดของเต็นท์รถ รถซีดานสีดำคันหนึ่งจอดรอเจ้าของคนต่อไปอย่างเงียบๆพร้อมเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยิน สัญญายังไม่จบ หลายเดือนหลังจากการหายตัวไปของเต้เรื่องราวเกี่ยวกับรถมือสองสีดำถูกเล่าเป็นเพียงตำนานเมืองไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เต็นท์รถ สมปองยนต์มือสองที่กลับมาเปิดใหม่อย่างลึกลับ จนกระทั่งวันหนึ่งบีมชายหนุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องผีตัดสินใจลองท้าทายคำสาปด้วยการเข้าไปที่เต็นท์รถ แค่รถมือสองเก่าๆจะไปมีผีอะไรบีมพูดกับตัวเองขณะเดินไปอยู่ตรงหน้ารถซีดานสีดำคันนั้น เมื่อเขาแตะที่ประตูรถมือจับเย็นเฉียบจนเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็งและเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู นายพร้อมจะขับหรือยัง ในคืนนั้นบีมลองสตาร์ทรถวิทยุในรถเปิดเองและเพลงเก่าๆที่ขาดขาด หายหายดังขึ้นเหมือนถูกเล่นจากเครื่องเล่นที่เสีย กระจกมองหลังสะท้อนให้เห็นเงาของใครบางคนนั่งอยู่ข้างหลัง บีมเสียงเรียกแผ่วเบาดังขึ้นราวกับลมหายใจที่เย็นเยือก บีมหันกลับไปดูแต่เบาะหลังก็ยัง ว่างเปล่า เขาเริ่มรู้สึกว่าพวงมาลัยขยับเองได้ รถเร่งความเร็วอย่างบ้าคลั่งแม้เท้าของเขาจะไม่เหยียบคันเร่งหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกทีและทุกครั้งที่หันไปมองกระจกเงานั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบหลังต้นคอ ในช่วงตี 3รถหยุดนิ่งเองตรงหน้าตึกเก่าที่ถูกทิ้งร้างบีมรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ลงจากรถ ขณะเดินเข้าไปในตึกไฟฉายมือถือดับวูบไปเองและความมืดที่หนาทึบก็กินทุกอย่างจนหมด กลับมาเสียงกระซิบเย็นเยียบดังรอบตัว ทันใดนั้นบีมก็มองเห็นเงาของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นในมุมมืด ร่างกายบิดเบี้ยวข้อมือหักผิดรูปและรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวจนผิดธรรมชาติ ฉันอยากกลับบ้าน บีมเริ่มถอยหลังแต่แล้วเสียงขูดขีดก็ดังขึ้นจากกำแพงรอบตัวรอยเล็บขีดเป็นคำซ้ำๆขับต่อขับต่อขับต่อ บีมตัดสินใจวิ่งกลับไปที่รถแต่รถคันนั้นไม่อยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะเงานั้นตามออกมาจากตึกพร้อมเสียง ตึกตึกตึกบนพื้นไม้เก่า เมื่อเขามองไปรอบๆท่ามกลางหมอกหนาร่างซีดขาว ก็ค่อยๆคืบคลานออกมาจากเงามืดดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความแค้น และรอยยิ้มที่ฉีกกว้างอย่างบ้าคลั่ง สัญญาใหม่เริ่มแล้ว ทันใดนั้นรถสีดำก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากความมืดเหมือนถูกลากออกมาจากนรกประตูเปิดเอง และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นในหัวของบีม ขึ้นรถซะ บีมไม่มีทางเลือกเขาขึ้นรถ และเริ่มขับออกไปแต่เส้นทางกลับไม่เหมือนเดิม ทุกครั้งที่เขามองออกไปนอกหน้าต่างถนนก็ยืดยาวออกไปเรื่อยๆไร้จุดสิ้นสุดและเสียงของผู้โดยสารลึกลับก็ดังขึ้นในกระจกมองหลัง เร็วขึ้นสิ ขับเร็วขึ้น ถนนเริ่มเปลี่ยนเป็นทะเลือดและเงาดำหลายร่างก็คลานออกมาจากข้างทางมือนับร้อยพยายามดึงรถให้จมหาย เขาขับเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่เสียงหัวเราะแหบแห้งก็ดังขึ้นข้างหู ไม่มีใครหนีได้หรอก เช้าวันถัดมารถสีดำคันนั้นถูกพบจอดนิ่งอยู่หน้าบ้านของบีม ไม่มีใครอยู่ในรถแต่กระจกเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือด้านในและพวงมาลัยมีรอยเล็บขูดลึกเหมือนมีคนพยายามหนีออกจากที่นั่งคนขับ เต็นท์รถสมปองยนต์มือสองปิดตัวไปอย่างเงียบๆแต่ข่าวลือเกี่ยวกับรถคันนั้นยังคงวงเวียนอยู่ บางคนบอกว่าถ้าคุณได้ยินเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทเองในตอนกลางคืน หรือเห็นเงาในกระจกมองหลังของรถที่ไม่ได้ขับ จงจำไว้ว่าคุณอาจเป็นเจ้าของคนต่อไปของสัญญาที่ไม่มีวันจบสิ้น ขับต่อไปสิสัญญายังไม่จบ หลังจากที่รถสีดำถูกพบหน้าบ้านของบีมทุกอย่างดูเงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างแปลกประหลาด ทุกคืนหลังเที่ยงคืนไฟหน้ารถจะติดขึ้นเอง บางคนที่เดินผ่านจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังออกมาจากรถ ช่วยด้วย ออกไปไม่ได้ ขับต่อไปสิ แนนเพื่อนบ้านของบีมรู้สึกสงสัย และตัดสินใจลองเข้าไปดูรถคันนั้นใกล้ๆ เมื่อเธอส่องไฟฉายผ่านหน้าต่างรถกระจกกลับสะท้อนภาพเงามืดที่นั่งอยู่ที่เบาะคนขับทั้งที่ในรถไม่มีใครอยู่ เธอพยายามหันหลังกลับแต่ประตูรถเปิดเองอย่างช้าๆเสียงครืดของบานพับที่สนิมเกาะทำให้รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเชื้อเชิญเธอเข้าไป ขึ้นรถสิ ไปกับฉัน คืนนั้นแนนหายตัวไปทิ้งไว้แค่โทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่ใต้ล้อรถจอแสดงข้อความสุดท้ายว่า มันมองมาที่ฉัน ในเวลาต่อมารถคันนั้นถูกย้ายไปเก็บไว้ที่ลานจอดรถร้างเพื่อป้องกันการหายตัวไปของคนในละแวกนั้น แต่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่าทุกคืนเวลาตี 3ประตูรถจะเปิดเอง เงาดำจะโผล่ออกมาจากเบาะหลังเดินวนไปมารอบรถ เสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังออกมาจากลำโพงรถเหมือนถูกบันทึกจากที่ไหนสักแห่ง มันไม่จบ หมวดเอกนายตำรวจที่รับผิดชอบคดีเริ่มสืบหาที่มาของรถคันนี้ เขาพบว่าสมปองเจ้าของเต็นท์รถหายตัวไปตั้งแต่หลายปีก่อน แต่ในแฟ้มคดีเก่าๆกลับมีภาพถ่าย ที่น่าขนลุกภาพที่แสดงให้เห็นว่าสมปองยืนข้างรถคันเดียวกันนี้กับชายอีกคนหนึ่ง ที่ไม่ปรากฏชื่อ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือในทุกภาพเงาดำของชายแปลกหน้านั้น จะอยู่ในกระจกมองหลังเสมอ หมวดเอกตัดสินใจเข้าไปในรถคันนั้น เพื่อหาหลักฐานแต่ทันทีที่เขานั่งลง ประตูล็อกเอง วิทยุเปิดขึ้นและเสียงแหบแห้งก็ดังออกมาพร้อมเพลงที่เต็มไปด้วยเสียงสัญญาณรบกวน นายคือคนขับคนใหม่ มือเย็นเยียบโผล่ขึ้นมาจากใต้เบาะจับที่ข้อเท้าเขาแน่น ขับขับต่อไป รถเร่งเครื่องเองโดยไม่ต้องใช้กุญแจหมวดเอก พยายามหักพวงมาลัยแต่ทุกอย่างควบคุมไม่ได้ ถนนตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยวและท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงคล้ำ สองข้างทางเต็มไปด้วยเงาดำที่ยืนเฝ้าพวกมันไม่มีใบหน้ามีเพียงดวงตาสีแดงสว่างจ้องมองมาที่เขา เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้น ไม่มีใครหนีออกจากที่นี่ได้ ขับต่อไปจนกว่าจะถึงที่หมาย เช้าวันถัดมารถคันนั้นถูกพบจอดอยู่ในลานจอดรถเดิม แต่ไม่มีใครอยู่ข้างใน บนกระจกหน้ารถมีลายนิ้วมือขีดเขียนข้อความหนึ่งจากด้านใน ขับต่อไป และทุกคืนหลังจากนั้นใครก็ตามที่เดินผ่านรถคันนั้น ในเวลาตี 3จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทเองและเสียงกระซิบเบาๆ ถึงเวลาออกเดินทางแล้ว คำสาปนี้ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกอย่างเริ่มเงียบสงัด แต่ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสงบมันคือความตายที่คืบคลานช้าๆ หลังจากการหายตัวไปของหมวดเอกคนในละแวกนั้น เริ่มได้ยินเสียงที่ไม่มีคำอธิบายได้ เสียงกรีดร้องแผ่วเบาที่เหมือนจะมาจากใต้ดิน เสียงเครื่องยนต์ที่ติดขึ้นเองในยามค่ำคืนทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในรถ และในกระจกข้างรถทุกคันที่จอดอยู่ใกล้ๆมีเงาของชายคนหนึ่งสะท้อนอยู่เสมอ แม้จะไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น มิวแฟนของแนนที่หายตัวไปเริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันซ้ำๆ ที่เขาเห็นเธอถูกล่ามโซ่ไว้กับเบาะหลังของรถมือของเธอพยายามจะเอื้อมมาหาเขาแต่ดวงตาของเธอ ว่างเปล่า เธอพูดอะไรบางอย่างในฝัน แต่มันเป็นเสียงที่แหบแห้งและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ช่วยฉันด้วย มิวตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์จากถนนหน้าบ้านและเมื่อเขามองลงไป รถซีดานสีดำคันนั้นจอดอยู่ใต้หน้าต่างของเขา ที่กระจกหน้ามีบางอย่างเขียนด้วยนิ้วมือเปื้อนเลือด มิวขึ้นรถสิ ด้วยความสิ้นหวังมิวตัดสินใจเผชิญหน้ากับคำสาป เขาขึ้นไปนั่งหลังพวงมาลัยประตูล็อกเองทันทีที่เขานั่งลง เสียงลมหายใจเย็นเยือกดังขึ้นข้างพร้อมเสียงกระซิบแหบแห้งที่เหมือนหลุดมาจากปากของคนที่ตายไปแล้ว พร้อมจะไปหาพวกเขาหรือยัง รถเคลื่อนตัวออกไปเองเส้นทางตรงหน้าไม่ใช่ถนนปกติอีกต่อไปแต่เป็นถนนที่เต็มไปด้วยเงามืดบิดเบี้ยวที่คลานอยู่สองข้างทาง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากใต้ล้อรถราวกับว่ามันกำลังทับผ่านร่างมนุษย์ที่ดิ้นทุรนทุราย เร็วขึ้นเสียงกระซิบดังก้องอยู่ในหัวของมิว กระจกหน้ารถเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือที่ขีดเขียนจากด้านในและเงาของแนนปรากฏขึ้นบนเบาะหลังผิวซีดขาวดวงตากลมโบ นายมาช้าเกินไป มิวหันไปมองกระจกหลังแต่กลับเห็นเงาดำที่ไม่ใช่แนน มันเป็นชายที่ไม่มีใบหน้าดวงตาสีแดงสว่างเพียงสองดวง และรอยยิ้มที่กว้างจนถึงหูเสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นอย่างช้าๆนายจะอยู่กับเราตลอดไป มิวพยายามจะหยุดรถแต่เท้าเขาไม่ตอบสนองมือของเขาถูกตรึงไว้กับพวงมาลัยราวกับมีมือเย็นเฉียบจับไว้แน่น ไม่ต้องกลัว นายแค่ต้องขับ ขับต่อไป ไฟหน้ารถเริ่มดับทีละดวงจนทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงกรีดร้องดังก้องในหัวของมิวขณะที่เงาดำจากสองข้างทางเริ่มคลานขึ้นบนฝากระโปรงและดวงตาสีแดงนับไม่ถ้วนจ้องมาที่เขา หลายวันต่อมารถคันนั้นถูกพบจอดนิ่งในลานจอดรถร้าง บนเบาะคนขับมีรอยนิ้วมือขีดเขียนข้อความหนึ่งไว้ด้วยเลือด หนีไม่ได้เราทุกคนต้องขับต่อไป ไม่มีใครพบศพของมิวแนนหรือคนที่หายตัวไปก่อนหน้านั้นอีกเลย แต่ทุกคืนหลังตี 3ถ้ามีใครกล้าผ่านลานจอดรถนั้นพวกเขาจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่ติดขึ้นเอง และเสียงกระซิบแผ่วเบาจากเงามืด ขึ้นรถสิทธิสัญญานี้ยังไม่จบ จงจำไว้ถ้าคุณได้ยินเสียงเครื่องยนต์ในที่ที่ไม่มีคนขับ อย่ามองกลับไป และอย่าขึ้นรถเด็ดขาด แบบนี้เข้มข้นและหลอนสุดๆแล้วเสียงกระซิบลมหายใจที่เย็นเยือกและภาพหลอนที่ฝังใจ ถ้ายังอยากให้จัดหนักกว่านี้อีกบอกได้เลย หลายปีผ่านไปลานจอดรถร้างที่เคยเป็นที่เก็บรถคันต้องสาปถูกปล่อยทิ้ง ให้พังทลายเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมตัวตึกทรุดโทรมจนแทบจำไม่ได้ แต่ตำนานยังไม่จบ การนักล่าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติได้ยินข่าวลือเรื่องรถต้องสาป และตัดสินใจเดินทางมาพร้อมกับอุปกรณ์ตรวจจับพลังงานเหนือธรรมชาติ ขณะที่เขาเข้าใกล้รถคันนั้นอากาศเย็นเยือกลงทันทีราวกับว่าความตายกำลังจับจ้องมาที่เขา เครื่องตรวจจับพลังงานของกันเริ่มส่งเสียง ปี๊บปี๊บช้าๆก่อนจะเร่งจังหวะถี่ขึ้นเมื่อเข้าใกล้ประตูรถ ที่กระจกหน้ารถรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดยังคงอยู่ข้อความสุดท้ายที่ถูกเขียนไว้ยังไม่เลือนหาย ขับต่อไป ทันใดนั้นเงาดำก็โผล่ขึ้นในกระจกข้างรถดวงตาสีแดงสองดวง จ้องตรงมาที่กันพร้อมเสียงกระซิบ นายคือคนต่อไป กันพยายามถอยห่างแต่รถคันนั้นสตาร์ทเครื่องเอง ไฟหน้ารถติดขึ้นรอยยิ้มของเงาดำนั้นชัดเจนขึ้นในกระจกเสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นรอบตัว ไม่มีใครหนีจากที่นี่ได้ ประตูรถเปิดออกอย่างช้าๆเสียงขูดของบานพับที่เก่าจนขึ้นสนิมกรีดลึกเข้าไปในความรู้สึกของกันราวกับเชิญชวนให้เขาขึ้นรถ แม้จะรู้ดีว่าอันตรายแต่เพื่อจบคำสาปกันตัดสินใจนั่งลงที่เบาะคนขับ เสียงกระซิบดังขึ้นจากเบาะหลังขับต่อไป ถนนตรงหน้าค่อยๆบิดเบี้ยวกลายเป็นเส้นทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุดมืดมิด และเต็มไปด้วยเงาที่คลานไหลอยู่ข้างทางเสียงกรีดร้องของผู้ที่ติดอยู่ในคำสาปดังก้องในหูของเขา การกดคันเร่งลึกลงไปพยายามหักพวงมาลัยออกจากเส้นทางแต่รถคันนั้นไม่ตอบสนองทุกอย่างอยู่เหนือการควบคุม นายไม่ใช่คนแรก และจะไม่ใช่คนสุดท้ายเสียงจากเบาะหลังแหบแห้งขึ้น ขณะที่กันขับต่อไปแสงสว่างเล็กๆปรากฏที่ปลายถนนเสียงกระซิบเริ่มบิดเบี้ยวและอ่อนแรงลงเงามืดรอบตัวค่อยๆสลายไป ต้องขับต่อไปเสียงสุดท้ายแผ่วเบาและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมื่อเขาขับถึงแสงสุดท้ายรถหยุดลงอย่างกระทันหันทุกอย่างเงียบสนิท กันตื่นขึ้นมาบนถนนร้างแห่งหนึ่ง โดยไม่มีรถคันนั้นอีกต่อไป หลายเดือนต่อมาข่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปของกันกลายเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีคำตอบรถสีดำคันนั้นไม่เคยถูกพบอีกเลย แต่ตำนานยังคงอยู่ มีข่าวลือว่าในบางคืนที่ถนนสายเปลี่ยวห่างไกลจากผู้คน รถสีดำคันหนึ่งจะปรากฏขึ้น ถ้ามันจอดลงตรงหน้าคุณและประตูเปิดออกเอง อย่าขึ้นรถนั้น เพราะสัญญาอาจถูกทำลายไปแล้วแต่คนขับใหม่อาจกำลังรอคุณอยู่
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ